สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปิงปองรีวิวเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ GARAYDIA T5000 ครับ เหมือนเดิมครับ ขอบอกไว้ก่อนว่า การรีวิวของผมครั้งนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกหรือความคิดเห็นของท่านผู้ชมก็ได้ เพราะแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกและก็ความชอบที่แตกต่างกันออกไปครับ เราเริ่มกันเลยนะครับสำหรับไม้ Butterfly GARAYDIA T5000 ปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ผมมีไม้นี้มานานแล้วครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เอามาตีครับ แต่ล่าสุดผมได้ลองเอามาตีครับ ค้นพบว่า feeling ดีครับ ถึงแม้จะเด้งมาก แต่ก็มีความนุ่มจากไม้ฮิโนกินะครับ การ control อยู่ในระดับปานกลาง ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศ เพราะไม้มีความเด้งมาก การ control ก็จะลดลงนะครับ แปรผกผันกัน สำหรับไม้ Butterfly GARAYDIA T5000 เป็นไม้ที่เด้งที่สุดในค่ายในแบรนด์ของ Butterfly ครับ ต่อไปเราจะมาดูสเปคของไม้กันครับ ความเด้งอยู่ที่ 13.6 ครับ ตามที่บอกไปแล้วว่าเป็นไม้ที่เด้งที่สุดของค่าย Butterfly ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู Blade Matrix ครับ จะเห็นว่า GARAYDIA T5000 อยู่บนสุดนะครับ คือเด้งที่สุด ความเด้งเนี่ยอยู่ในระดับทะลุโลกไปอยู่ดวงจันทร์เลยนะครับ ต่อไปเป็นองค์ประกอบของไม้ GARAYDIA T5000 ครับ เป็นไม้ 3 ชั้นครับ บวกกับคาร์บอน T5000 2 ชั้นครับ รวมเป็น 5 ชั้น เราลองมาดูลำดับการวางชั้นไม้กันครับ ชั้นแรกเป็นไม้ฮิโนกิครับ ชั้นที่ 2 จะเป็นคาร์บอน T5000 ชั้นที่ 3 ไม้ที่เป็นแกนกลางครับ ชั้นที่ 4 เป็นคาร์บอน T5000 ครับ แล้วก็ชั้นที่ 5 ชั้นสุดท้ายก็เป็นไม้ฮิโนกิครับไม้นี้ความหนาจะอยู่ที่ 7.2 มิลลิเมตรครับ น้ำหนักเฉลี่ยของไม้นี้อยู่ที่ 90 กรัม ต่อไปผมจะชั่งน้ำหนักไม้นี้ให้ดูครับ สำหรับไม้นี้หนักอยู่ที่ 88 กรัมครับ ถือว่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยครับ ซึ่งน้ำหนักต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพียงเล็กน้อยครับ สำหรับยางนะครับที่เหมาะกับไม้นี้จะเป็นยางที่มีความเด้งไม่มากครับ เช่น ยาสก้าเล็กซ่า7ครับเล็กซ่า7นะครับยาซาก้าเล็กซ่า7 Soft ครับ ดิกนิก05ครับเทเนจี้05ครับ ดิกนิก 09C ครับและก็เกเซอร์ 09C เป็นต้นครับ ยางที่ผมรู้สึกประทับใจที่ได้ติดกับไม้นี้ที่สุดก็คือดิกนิก 09C ครับซึ่งทำให้ผมสามารถ สร้างลูก ที่มีความแรงนะครับแล้วก็มีความหมุนมากนะครับไปด้วยกันครับ ต่อไปจะให้ดูไม้โดยรวมครับแล้วก็ดูกล่องไม้ครับ ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของทาง Butterfly นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Butterfly GARAYDIA Series Special Material Base Made in Japan ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสของไม้นะครับ มาดูที่ตัวด้ามนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้โลหะนะครับ Butterfly GARAYDIA T5000 นะครับ Made in Japan แล้วก็โลโก้ Butterfly นะครับ เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตัวไม้จะไม่มีสกรีนอะไรนะครับ ก็จะเห็น ลายวงปีของไม้ฮิโนกิที่สวยงามนะครับ วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนไทยเรียกว่ามุกเขียวนะครับก็เหมือนกับ ลูกพลาสติกนะครับข้างในมีโลโก้ Butterfly ด้านในนะครับ แล้วก็มีคำว่า Butterfly อยู่ด้านใน นี่นะครับ โลโก้ Butterfly กับคำว่า Butterfly นะครับอยู่ด้านใน ส่วนตรงตูดไม้นะครับก็จะเป็นโลโก้โลหะของทาง Butterfly นะครับแล้วก็ ประทับตา JTTAA ครับ เรามาดูกล่องกันบ้างนะครับ สำหรับกล่องไม้ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็เขียน Butterfly นะครับ World Leading นะครับ Quality Special Material Base Made in Japan นะครับ ตรงนี้ก็ด้านข้างก็จะเป็นคำว่า Butterfly นะครับ ด้านหัวกล่องก็จะมีโลโก้ Butterfly สีชมพูอยู่นะครับ โอเคครับ เราลองใส่ไม้กัน ใส่ไม้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ เราลองมาดูที่ก้นกล่องกันนะครับ ก็จะมีโลโก้ Butterfly แล้วก็เขียนว่า Made in Japan นะครับ GARAYDIA T5000 FL นะครับ ความเด้งอยู่ที่ 13.6 ความสั่นสะเทือนอยู่ที่ 14.5 แล้วก็เป็นไม้ 3 ชั้นนะครับ บวกกับคาร์บอน T5000 นะครับ 2 ชั้น ด้ามจับเป็นด้ามจับแบบ FL นะครับ คาร์บอน T5000 ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสของกล่องนะครับ ซึ่งจะตรงกับไม้นะครับ โอเคครับ TBT นะครับ ก็คือเป็นไม้ที่ซื้อจากประเทศไทยนะครับ โอเคครับ ปิงปองรีวิววันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ